เมื่อเกิดความเชื่อความศรัทธา ต้องมีการบูชา สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟัง มาพบกันอีกแล้วครับ กับผม YouTube ช่องนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม ผมจะเอาเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวที่ไม่มีใครรู้ มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับผม ก็แต่ละคลิปหากท่านชอบ ก็ขอคนละหนึ่ง Subscribe คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับ เอาเป็นว่าก่อนจะเล่าเรื่องราวใดๆ ผมก็จะมีพระคาถาช่วยป้องกันภยันอันตรายอยู่เสมอครับผม ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอธิยาเกยยะเทวนังเปียงจุตวาอิติปิโสภควายะมะระธาโนท้าวเวสุวรรณโนมรหังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ พระคาถานี้ผมเชื่อว่าค่อนข้างมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ เป็นพระคาถาบูชาองค์สมเด็จพุทธจารย์โตท่าน และมีเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาท้าวเวสสุวรรณรวมอยู่ในพระคาถานี้ครับ ก็เป็นความเชื่อไว้ช่วยป้องกันภยันอันตรายต่างๆ และหากสวดอยู่เป็นประจำก็จะเกิดปาฏิหาริย์ดังความเชื่อที่ผมมีครับผม ความเชื่อและแรงศรัทธาต่างๆ เกิดขึ้นในศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เอาเป็นว่ามันก็มีเรื่องราวเรื่องเล่า ทั้งที่เราเห็นและไม่เห็น ผ่านกันมายาวนานหลายชั่วอายุคนครับ การบูชาในสิ่งต่างๆ เอาเป็นว่าในศาสนาพุทธเราเอง ก็จะมีการบูชาโดยการจุดธูปจุดเทียน กราบพระบูชา การจุดธูปนั้นตามความเชื่อของคนรุ่นต่อรุ่นเล่าสู่กันมา ก็คือการบูชา หรือว่าการบอกกล่าวนั่นเองครับ แต่การจุดธูปนั้น ธูปแต่ละดอกนั้นมีความหมายไม่เหมือนกัน และการจุดธูปแต่ละครั้งจะบ่งบอกถึงอะไรนั้น ก็แล้วแต่การสื่อของผู้ที่จุดนั่นเองครับ เรื่องราวในวันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องราวของ การจุดธูป2ดอกนั่งเองครับ ท่านผู้ฟัง การจุดธูป2ดอกนั้นต้องบอกตรงๆครับว่าเป็นคติความเชื่อสมัยโบราณนี่ใช้กันมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คนโบราณมีความเชื่อว่าการจุดธูป2ดอก คือการบูชา เครื่องเซ่นไหว้ ให้กับวิญญาณ หรือผีบ้านผีเรือน ผู้ปกปักรักษาครอบครัวครับ จากความเชื่อนี้ ผมเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ผมเคยไปรู้จัก ที่นานแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นทางภาคอีสาน และภาคกลางบาง พื้นที่ครับ ความเชื่อเรื่องนี้เป็นความเชื่อที่เล่าขานต่อกันมาว่าการที่บูชา ผีบรรพบุรุษ ผีบ้านผีเรือน ที่ปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่บริเวณบ้าน จะช่วยคุ้มครองดูแลคนในครอบครัวให้รอดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆดังนั้นการจุดธูป2ดอก คือการนำเครื่องเซ่นไหว้ มาไหว้ ผีหรือวิญญาณ เพื่อให้ช่วย ปกปักรักษาคนในครอบครัว และเครื่องเซ่นไหว้นั้น ทางความเชื่อ ของคนโบราณสมัยก่อนเชื่อว่า เครื่องเซ่นไหว้ ที่เซ่นไหว้ไปให้กับวิญญาณ ผีหรือเจ้าที่เจ้าทางนี้ ดวงวิญญาณเหล่านั้นหรือเจ้าที่เจ้าทางจะมากินเครื่องเซ่นไหว้ และรับรู้การบนบานศาลกล่าว ของผู้ที่อยากให้รับรู้ เอาเป็นว่าสมัยโบราณครับท่านผู้ฟัง ในบันทึกตำราโบราณระบุไว้ว่าการจุดธูป2ดอก คือการ เรียก วิญญาณผีบ้านผีเรือน ที่ช่วยปกปักรักษา เจ้าที่เจ้าทางที่ดิน มาเพื่อกินของเซ่นไหว้ ที่ผู้ที่นับถือ ได้เซ่นไหว้ และจุดธูป2ดอก ปักไปที่เครื่องเซ่นไหว้ ให้ ภูตผีวิญญาณเหล่านั้น มากินเครื่องเซ่นไหว้ และรับรู้ว่า ผู้ที่ได้กระทำนั้น ได้บูชา และสักการะ ให้ช่วยปกปักรักษา ที่ดิน และ ครอบครัวนั่นเองครับ ท่านผู้ฟัง ในสมัยโบราณ ที่ดินต่างๆที่เกิดขึ้น บางทีก็มักจะอยู่กับป่าเขาลำเนาไพร เอาเป็นว่าการไป ถางป่านำมาเป็นที่ดินของตัวเองนั้น ย่อมจะมี เจ้าที่เจ้าทาง ผีหรือวิญญาณที่อาศัยอยู่ ดังนั้น การนำเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ ไปสักการะบูชา ให้ผีหรือวิญญาณเหล่านั้นมากิน จึงเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่ในยุคปัจจุบันนั้น ก็มีความเชื่อนี้ ลดน้อยลง เพราะเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีผลกระทบ ให้การเชื่อเรื่อง วิญญาณภูตผีปีศาจ นั้นลดน้อยลงครับ ความเชื่อนี้ เล่าต่อกันมาว่า สิ่งที่ใช้ เซ่น เจ้าที่เจ้าทาง ผีวิญญาณที่มากินเครื่องเซ่นไหว้ ส่วนใหญ่ ก็มักจะเป็น หมูเห็ดเป็ดไก่ และคนโบราณโบราณ ที่หาได้ง่ายที่สุด ก็มักจะเป็น เป็ดกับไก่ เพราะว่าเลี้ยงไว้อยู่ตาม บ้านนั่นเองครับ และทางความเชื่อนี้ คนโบราณโบราณ เล่าให้ผมฟังว่าการที่บูชา ผีหรือวิญญาณ บรรพบุรุษนั้น จะช่วยปกป้องลูกหลาน ให้พ้นจากภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือวิญญาณชั่วร้าย ที่จะเข้ามารังควาน ครับท่านผู้ฟัง สมัยก่อน ตัวผมเองนี่ เดินทางไปในหลายที่ และทางภาคเหนือ เห็นได้เด่นชัดว่า มีการไหว้ผี ปู่ย่าตายายนั้นจำนวนมาก และใช้ อาหาร ข้าวหวาน ใส่ตามกระทง ไปวางไว้ที่ ท้ายบ้าน หรือหลังบ้าน ครับท่านผู้ฟัง ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อแห่งความกตัญญู เมื่อมีบรรพบุรุษ ผู้ใดมาปกปักรักษา การใช้ธูป2 ดอก ปักลงไปเพื่อให้ ผีบรรพบุรุษ หรือผู้ที่ล่วงลับไป มากินเครื่องเซ่นไหว้ เพราะว่าคนยุคนั้นเชื่อว่า คนเหล่านี้พอตายไปแล้ว จะมาเป็นวิญญาณ สิงสถิตอยู่ตาม บ้าน เพื่อปกปักรักษาครอบครัวและลูกหลาน ความเชื่อนี้จึงเป็นความเชื่อแห่งความกตัญญู หากความเชื่อนี้ได้ถ่ายทอดลงมา และไม่เกิดผลร้ายกับผู้ใด และทำให้คนเชื่อว่า ความกตัญญู ต่อบรรพบุรุษ บิดามารดาครูบาอาจารย์นั้น เป็นเรื่องที่ดีและไม่ส่งผลร้ายให้กับใคร นักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม ก็ถือว่าเป็นการทำความดีครับท่านผู้ฟัง แต่หากความเชื่อใดทำให้ผู้คนหลงผิด และหลงไปกระทำผิดในความชั่ว ความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดครับ ท่านผู้ฟังคนเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ตั้งแต่แรกเกิด ก็ไม่มีใคร ทำความดีมาตั้งแต่เกิด และแรกเกิด ก็ไม่มีใครทำความชั่ว มาตั้งแต่เกิด ดังนั้น คติใจคนเรา ต้องยึดถือยึดปฏิบัติว่าการทำความดี ระลึกถึงในสิ่งที่ดี มันจะส่งผลให้ จิตใจเราดีงาม ส่งผลให้ เราทำความดี แต่ถามว่า สิ่งที่ผมเล่าไปทั้งหมดนั้น มันขึ้นอยู่กับว่า ใครจะรู้เรื่องราวแห่งความดี ได้เร็วมากน้อยเพียงใด กับวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นในภายภาคหน้าของโลกใบนี้ และความเสื่อมถอยของจิตใจมนุษย์ ที่ลุ่มหลงในอำนาจเงินทองสิ่งของ ความสุขสบาย และการโอ้อวด มีหน้ามีตาหลอกตัวเองในสังคมนั้นมีมาก จึงพึงระลึกไว้ว่า บางคำพูด บางคำสอน ในหลักของพระพุทธศาสนานั้น ก็ไม่ได้สามารถ ที่จะสะกดจิตใจคนให้ทำความดีได้ แต่การทำความดีหรือจิตสำนึกที่ดีนั้น ย่อมอยู่ในใจ คนที่มีปณิธาน ผมขอบอกกับทุกท่านว่าการทำความดี แม้จะไม่ส่งผลให้ร่ำรวย แม้จะไม่ส่งผลให้สุขสบาย แม้จะไม่ส่งผล ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ในวันข้างหน้า แต่การทำความดี ก็มักจะทำให้เราสบายใจ เสมอมา และก็ไม่ต้องพะวง กับสิ่งใด ที่มันจะมีผลตามมา ด้วยข้อกรรมที่เกิดขึ้น ตัวผมเองนักบุญเล่าตำนานอาจารย์คม หากผม ได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและให้คนทำความดี ผมก็ถือว่า ผมประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และตัวผมเอง ก็ไม่ได้คาดหวังว่า สิ่งที่ผมถ่ายทอดไป ท่านทั้งหลาย จะมาทำตามสิ่งที่ผมบอก แต่รู้ไหมครับท่านผู้ฟัง ในใจของท่านผู้ฟังทุกคนนั้น มีจิตใจที่ดีงาม และมีด้านมิติ ที่มีความดี และเป็นความดี มากกว่าความชั่วครับท่านผู้ฟัง การทำความดี ย่อมสบายใจ มากกว่าการทำความชั่วครับ ขอให้พระสยามเทวาธิราช ขอให้พระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษาทุกท่าน ให้รอดพ้นจากพยันอันตรายต่างๆที่จะมาก้ำกาย นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอให้ความโชคดี และความดวงดี จงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดี จงทำดี จงทำดี สาธุ สาธุ